สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่รายการ
ยังไม่ซ่อมเลยครับ
มิสเตอร์ Beer Gamer Channel นะครับผม
ผมก็ไม่ซ่อมนะ หรือจะกลับไปซ่อมแล้วก็เอามาดีครับ
วันนี้จะมาบอกว่า
ใจนะน่าสนใจ
Minecraft นะครับของผมนะฮะมันจะเป็นเหมือน
เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่
คนอื่นๆหรือเปล่านะครับก็
แร่ redstone ไม่ได้ผมก็
เห็นว่า
เอ่อกลับไปนะฮะเพื่อไปเอา beacon
เวลาว่าผมซื้อ
หีบได้ Ender เร็วขึ้นเข้าใจไหมประมาณว่าตี Enderman ตัว
Minecraft
ใช่ นะฮะ
Pocket
นะโอเค
Edition นะครับ เวลา
นะครับก็เลยต้อง
เวลาเราซื้อนะครับ เวลาเราซื้อนะฮะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็
ฮะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่
ตอนนั้นผมซื้อใช่ไหมแล้วผมก็อัปเดตได้ใช่ไหมผมซื้อปุ๊บ แล้วผมก็อัปเดตในนี้ได้พออัปเดตในนี้ได้มันจะขึ้นว่าอะไรวะ
สาม
คุณได้เป็นผู้
พอแล้วเนาะ
ทดสอบรุ่นเบต้าของแอปนี้เยี่ยมเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะฮะ เวลาเวลาภาคใหม่มาก็ ผมก็จะอัปเดตได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทดลองเล่นก่อนได้หรือเปล่านะครับ ก็ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย